สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Seven Knights Thailand ครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำตัวละคร สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้ว่า อัพตัวอะไรดี หรือว่าเล่นตัวอะไรอันไหน ทำ
I owe the
จัด ทีมยังไงนะครับ
Yeah! Music time!
ผมจะแนะนำ หลังจากศึกษามาประมาณเกือบเดือนนะครับ โดยที่ ยังไม่มี Seven Knights เลยสักตัวใน ID ผมนะครับ โคตรสวย แต่ก็สู้มาเรื่อยครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เนี่ยครับ ไม่เคยได้ Seven Knights เลยครับ โดย เนี่ยถ้าเคยได้แล้วจะเป็นแบบมีสีมี
Don't hesitate, kiddo.
ไฟขึ้นมานะฮะ แต่นี่ครับ ไม่มีสักตัวครับ แต่ หลังจากทำกิจกรรมนะครับ ตรงนี้ครับ เช็คชื่อ นี่วันนี้ก็ได้ใบเลือก Seven Knights นะครับ ตัวแรกเลยฮะ เดี๋ยวจะ นี่ครับ อยู่ใน กล่อง
May has many good news to deliver.
ใครส่ง ชื่อเสียงมาอ่ะ นี่ครับ จะเป็นใบเลือกเลยครับ Seven Knights 4 ดาว ซึ่งผมจะตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกลูดี้ครับ ทำไมถึงเลือกลูดี้ ก็เพราะว่าจะ มาทำให้ทีมมันอืดขึ้นนะครับ เพราะ skill นี่ของลูดี้นี่ทำให้ ค่าป้องกันในทีมเยอะขึ้นนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่เพิ่งเริ่มเกมมาเลยครับ อาจจะยังไม่มี Seven Knights นะครับ จะแนะนำ
Victory to my
ตัวที่เราสามารถ อัพแล้ว ตีกิลคะแนนสูงๆได้ ลุยหอคอยได้อะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> โดยที่ตัวที่ผมจะแนะนำก็คือมีอยู่2ตัวครับ คือจูพี่ นี่ตัวธนู นี่ครับ
Will you be my target?
ยิงแรงครับ แล้วอีกคนหนึ่งที่ต้องได้ทุกคนเหมือนกันครับ อีวานครับ อ้าว นี่ครับ
Well then, let's go on an adventure.
โดยต้อง ทำประมาณ 5 ดาวครับ และ จะมี skill ติดตัวนี่ครับ เพิ่มพลังป้องกัน 40% ให้แก่อัศวินในทีมทั้งหมดนะฮะ ซึ่งพอได้มาแล้วนี่ ชีวิตเปลี่ยนนะฮะ จะสามารถ ยืนตีกิลได้นาน ส่วนจูพี่นี่จะยิงแรงครับ skill เดี่ยว นี่ ฮะ
Will you be my target?
skill 2 skill นี้ฮะ ยิงธนูต่อเนื่อง ดูความแรงครับ 230% อันนี้จูพี่6ดาวนะฮะ และจะมี skill ติดตัวก็ยังมีเพิ่มโอกาสโจมตีจุดอ่อน ให้ทุกคนในทีม 50% นะครับ2 turn ส่วน skill นี้ก็เพิ่ม อัตรา critical นาน3 turn ครับ พอใช้นี้แล้วก็ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับ จะเป็น อะไร skill ผมเรียก skill ยิงหัวครับ แรงมากฮะแรงกว่า skill 230% นี่ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปตีกิลให้ดูฮะ
Fight with honor, perish with honor.
โดยอยู่ที่การจัดทีมด้วยครับ เกมนี้ นี่ครับผมจะ ตามนี้เลยฮะ ซึ่ง ใน ID ผมนี่ไม่มีอะไรเลยฮะดู มีแค่นี้ฮะ มา ส่วนเพื่อน ตรงนี้นี่ก็กด Seven Knights ให้ยืมนี่ กดเข้าไปครับ ช่วยอะไรได้เยอะเลยครับนี่ ทดลองเล่น ใช้ฟรี 1ครั้งฮะ กดเข้าไปครับ มา เริ่มตีฮะ เว็บแรกก็ไม่มีอะไรฮะ ไม่ต้องใช้ skill ก็ได้ เปลือง กดอีวานสักหน่อย เดี๋ยวตอนหลังยังไม่ได้ใช้ฮะ ยืนรอๆอย่างเดียว เฮ้ย จะไปตี UE ทำไมเนี่ย นี่ ตีไปตีกลับไม่โกงฮะ นี่ไม่ต้องสนใจครับ มันตีเบาอยู่แล้ว นี่เมื่อกี้ครับยิงเป็นพันฮะ จะไม่ตี UE ทำไมเนี่ย ฮิวก่อน อีกแล้ว จะตีทำไม แนะนำให้กด skill เองครับ กลางโล่ กลางโล่ เนี่ยครับ ตีไม่เข้าฮะ ตาย 800ยูอิด มาแล้วอันเนี้ยแหละตัวปัญหาเนี่ย ให้พี่เสือลด debuff ไปก่อนเลยครับ ครับ เจ๊หอนี่ตีเราตีแรงนะ โอ้ยเด้อหิวหิว เนี่ยดูว่า800โอ้ยจะตีอะไรเหลือเกินตายเรียกเพื่อนมาครับ ดูความแรงอันนี้ไม่ขี้อะ ให้พี่เสือ debuff อีก ลดป้องกันนะอันนี้ ไม่เป็นไรอะ เบาๆครับ นี่ลด พลังโจมตีศัตรูครับ นี่ skill บนครับ 230% กัน ดูความแรงฮะ 6,000 นี่ขนาดยังไม่คีนะ หอกมาหอกกลับไม่โกง 3,000 ยิงธรรมดา 6,500 เยี่ย ป้องกัน skill ยิงหัวไปอีกทีครับ6,000 เออ ลด เว้ย ลด damage ไปครับ อันนี้ลดเกาะ skill เจ๊หอกไปครับ ยิงธนูต่อเนื่องครับ โอ้ยตีกลับไหลเกินอ่ะ นี่ 6,000 ยิงหัว โอ้ย แปม 6,000 โอ้ยลด damage ครับ โอ้ยตายไหมเนี่ยเรียบร้อยครับ ให้พี่เสือลดก่อครับ ให้ skill เชียร์หอก แรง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  ไม่ขี้ครับ ยังไง ยังไง ขี้ไหม ไม่ขี้โดนบล็อกอีก วางกลางโลกก่อนครับ ไม่ทันแล้ว ตายหมู่ พี่เสือยังอยู่ว่า ลด damage ไม่ทัน นี่ ปล่อยให้เทพสองคนก็ตีไป โอ้ย 3,000 นี่ครับเกินแสนแล้ว โดนบล็อกอีกครับ ไม่เป็นไรแล้วเหลือโควต้าอีก2ทีฮะตีกิว ไปเรื่อยๆครับ ขี้ไม่ล่ะมึง 2,500 โอ้ย <laughs> แทงไปแทงกลับครับ มีซุปเปอร์ไซย่าขึ้นมาแล้ว จะตีแรงขึ้นนะครับบอส โอ้เรียบร้อยครับ นี่ครับแสน
I knew you'd make it.
ใครเล่นก็แอดมาได้นะครับนี่ชื่ออยู่ตรงนี้ ส่วนกิลก็ ชื่อกิลตามนี้ฮะ กิลใครไม่รู้แต่ ใจดีครับ แค่ช่วยกันตีกิลครับเขาก็ไม่เตะออกแล้ว คะแนน ไม่สำคัญแค่ช่วยกันตีแค่นั้นเนี่ย เข้ามาได้ครับเนี่ยชื่ออยู่ตรงนี้
Test your strength here.
โอ้ อันนี้หัวหน้ากิลได้ตีได้เยอะล้านแล้ว เอสแล้ว โอ้ เหลือใครยังไม่ได้ตีเยอะสงสัย ไม่พ้นคืนนี้โดนเตะออกแน่นอน นี่ครับขนาดไม่มีเซเว่นไนท์ยังได้แสนกว่า เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่มี Seven Knights ครับอย่าไปท้อครับเล่นไปเรื่อยๆฮะขอแค่ทำกิจกรรมครับคุณก็จะเก่งได้ฮะ เนี่ยสองตัวที่แนะนำว่าอีวานกับจูพี่นี่ ใช้ได้เลยฮะ ขอให้อัพไว้ฮะ มีตีมังกร dungeon รายวันอีกเดี๋ยวผมจะ ตี dungeon อ่ะลุยมังกรแล้วกัน มีมังกรให้ตีปะเนี่ย โอ้ยเลเวล6เลยเอาเลเวล3ก็พอละ คนตีเยอะ นี่ครับ ก็ตามนี้ครับ ส่วนของก็ มีอะไรก็ใส่ใส่ไว้ครับ เนี่ย
Will you be my target?
ขอเน้นคีย์ครับตี ให้จูพี่ตีแรงๆไว้ฮะ แล้วก็ ถ้าเป็นมันได้ให้พลัง HP เยอะจะได้ยืนนานๆนะฮะ เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนยังออกนี่ ให้จูพี่เป
Will you be my target?
็นผู้นำเป็นหัวหน้าจะได้พลังโจมตีเยอะขึ้น นะเริ่มเลยฮะ ขอกลางธนูก่อนเลย ครับยิงไปครับ ไม่ต้องฆ่าทีเดียวตายนะขอแค่ร่วม ก็ได้ของแล้วแค่ร่วมตีมังกรเนี่ยฮะ ถือว่า2,000ฮะ ตีไปตีกลับ อยู่ครับยิงหัว แฟม พ่นไฟแก เย้ยอย่าไปตีมันเยอะมึงคอยหิวอย่างเดียวเอายัง หิวแล้ว ยิงธนู ขี้เรียบร้อย4,000ครับ แรงแรงฮะ ยิงหัว อีวานขี้ฮะ sniper ยิงเอา ฮิวก่อนเลยครับทีนี้ พ่นไฟแก sniper ยิงไหม โอ้ตาย คนการเวทไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว ขอธนูอย่าตายตายที่หลังสุดก็พอ โอ้ยขออีกดอก 50,000แล้วโอ้ยิงรัวๆโอ้ตบทีเดียวตาย ทีมสองแล้วครับ ทีมสองไม่มีแล้วมากครับใส่ไปฮะ อาจจะไม่แรงเท่าทีมหนึ่งฮะ ไม่ขี้ด้วย อันนี้ไม่มีตัวกันสถานะหมื่นเลยฮะเนี่ยสตันแล้วสองตัว
Rest in peace.
แฟม นี่ก็ยิงแรงฮะมีไว้ก็ดีฮะ ไปอีกแล้ว เรียบ ขี้ไหมขี้ฮะ มึนไม่เลิกมึนไม่เลิก รีตาย อันนี้เป็นอวตารสองเทิร์นฮะเอล ไม่ หมดแล้ว สองคนยังมึนไม่เลิกฮะตาย คารินชุบทันไหม ชุบใครชุบลีฮะ ชุบมันตายฮะ ฮิวครับ ลาก่อน เนี่ยฮะ ตีมังกรต้องรีบๆครับ อ้าวแต่ก็ตีกันเสร็จแล้ว นี่ครับได้ที่3แล้ว เนี่ยขอแค่ตีก็จะได้รางวัลแล้ว ก็หมดไปแล้วครับสำหรับ แนะนำตัวละครนะ เนี่ยครับ2ตัวนี้ครับ จูพี่นี่ แนะนำเลยครับให้ทำเลยครับ
Will you be my target?
เพื่อที่ใช้งานได้มีประโยชน์มากๆครับ ยิงแรงครับสำหรับ ผู้
Will you be my target?
คนเริ่มเล่นเกมครับ คนเริ่มเล่นนะฮะ ที่ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงอัพตัวอะไรก่อนดีฮะ สายผมนี่ สำหรับหาของครับไม่ใช่สาย PVP ฮะหาของฟาร์มเด็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกตัวก็อีวานะ
Well then, let's go on an adventure.
ให้นางไม่ทำ5 ดาวครับเพราะจะได้เพิ่มพลังป้องกันให้ทีมครับ อึดขึ้นเยอะครับ ยืนได้นาน ก็สำหรับ แนะนำตัวละครก็มีเท่านี้ครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามไว้ด้านล่างได้ครับ
Let's go on an adventure.
ก็ผมก็ขอตัว ไป
May has many good news to deliver.
รับลูดี้ก่อนครับ นี่ นี่ครับ Seven Knights ตัวแรกใน ID ผมเลยครับ เลือกอัศวิน ฟิง เริ่มเรียก เฮ้ย นี่ มาแล้ว ขอดูฮะ นี่ ซื้อชุดไว้แล้วครับ ขนาดยังไม่ได้ <laughs> ซื้อชุดไว้แล้ว นี่ เท่ฮะ มีปีกด้วย เอา พูดรัวๆนะ เอาไปไหนแล้ว นี่ครับ ขนาดแค่4ดาวให้เพิ่มพลังป้องกัน 25% นะ เดี๋ยวรออัพ6ดาวก่อนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ
Well then,
ขอให้ทุกคนได้เซเว่นไนท์ทุกคนครับ
let's go on an adventure.
สวัสดีครับ